เขาพระแห่งนี้นะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะ เป็นหินแกรนิตสีชมพูนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดและมีแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ จะมีความสูงทั้งหมดเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรของระดับน้ำทะเลสำหรับที่นี่ค่ะ ยังนะคะ รอคอยให้นักท่องเที่ยวนั้นขึ้นมาท้าทายค่ะ หากเราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ไม่ว่าจะอ้วนหรือผอม เขาบอกว่าเรานั้นสามารถที่จะลอดหินหนีบกันเข้าไปได้ทุกคนค่ะท่านผู้ชม ยังไงก็ลองมาพิสูจน์นะคะ ในขณะที่เราปีนขึ้นมาสักพักนะคะท่านผู้ชมเราก็จะเห็นช่องนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ทุกคนนะคะเมื่อมีใจที่แบบว่าเชื่อมั่นนะคะ เขาบอกว่าสำหรับหินช่องนี้ค่ะ สามารถที่จะลอดไปได้ทุกคนค่ะท่านผู้ชม ทางปีนมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ หุย แคบมากอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารอดเข้าไปได้จริงๆอะ ขอถ่ายรูปก่อนได้ปะ
ได้
โอ้โห
จะขึ้นยังไงล่ะครับเนี่ย สุดยอด
นี่นะคะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าช่องหินหนีบนะคะ เข้ามาดิเข้ามา
ไม่ได้ต้องส่องกล้องก่อน
ได้ มันเหมือนจะไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันได้ ดูสู้ๆมันเหมือนจะมาไม่ได้นะคะแต่จริงๆแล้วมันมาได้ค่ะ
ประเด็นคือสูงด้วยไง
ตอนนี้เขาตัวใหญ่มากๆเขาจะมาได้ไหม
ไม่ได้อะเนี่ยขนาดเขาจะติดเป้เนี่ย
เจ๊ถอดเป้ออกก่อนไหมเออเอาน้ำมา สำหรับตัวเล็กๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะท่านผู้ชม อึ๊บฮึบจะได้แล้วอีกนิดนึง สุดยอด
ตรงนี้ต้องเอาหัวไปก่อนมั้ง ขากลับไม่กลับทางนี้ได้ไหม
ถ้าเราเข้าได้เราก็ต้องออกได้
ขึ้นยังไงเนี่ย
ขาเหยียบขึ้นมาก่อน อึ๊บอึ๊บนั่นแหละ นั่นแหละ เย้ แอนดูทำได้ สุดยอด
โอ้
เป็นไงบ้าง
สุดยอด
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูช่องอีกทีค่ะ นี่เห็นไหม ซึ่งมันไม่คิดว่ามันจะมาได้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันมาได้ค่ะ
เรากำลังจะไปโผล่ยอดเขากันแล้ว ซึ่งวันนี้เราโชคดีมากนะครับ ที่แดดไม่ร้อน
เมื่อเราขึ้นมาถึงเราก็จะเจอช่องนะคะ อีกหนึ่งช่อง เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าจะสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า
ไม่เข้าไปด้วยเด้อ
ว้าวออกมาแล้ว
โอ้โอ้ตะคริวกิน อืม
จะต้องมีช่วงที่เราต้องคลานนิดนึง สิ่งที่จะแนะนำนะคะท่านผู้ชม ก็ถ้าว่า ถ้าใครที่คิดจะเข้าช่อง ก็ไม่ควรที่จะนำเป้หรือสัมภาระอะไรเยอะแยะมานะคะ เฮ้ยมันมีอีกช่องหนึ่งด้วยอ่ะ
ไปไหม
ไปดิเอาเอากล้องมา
น่าถุย จะไปจริงเหรอ เดี๋ยวออกไปได้นะ
นี่ มีอีกช่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นช่องเล็ก แต่ว่าวิวก็น่าจะสวยดีนะ
มันก็ทะลุอ่ะช่องเดียวกับช่องเนี้ย
ใช่ไหม
ทะลุช่องเดียวกันไม่ต้องไปหรอก
อ่าฮะ โอเค อ่ะ
ว่าไงข้างในสุดยอดไหม
วิวสวยมาก เราขึ้นมาความสูงเท่าไหร่
เก้าสิบสามเมตร
ความมหัศจรรย์แห่งหินหนีบนะคะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นหินแกรนิตที่มีสีชมพูทั้งลูกเลย ท้าทายนิดนึง คนที่แบบมีน้ำหนักตัวเยอะๆ อ้วนๆเนี่ย คือไม่รู้ว่าสามารถเข้าได้หรือเปล่า ถ้าเกิดใครนะคะ ต้องการจะพิสูจน์ ต้องลองมาดูเองค่ะ ไป เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันแหละ
ช่องหินเบียดใจเธอ
ตัวเอง
หืม
ตัวเองพลิกป้ายกลับมาหน่อยได้ปะ
อย่าลงไปหยิบไม้นะเขาจะได้พลิกป้ายให้ ช่องหินหนีบเบียดใจเธอ
ช่องหินหนีบ
เฮ้ย
เบียดใจเธอ
อือหือไป แล้วลงช่องไหนวะเนี่ย ช่องนู้น
ว้า ตกใจหมด
มือเดียวก็งี้แหละ
เฮ้ย ตอนเรามาเรามาทางนี้เหรอ
ใช่ทางนี้แหละ ช่องไหนวะ หาก่อน ช่องนี้มั้งกี่
บอกให้ขึ้นมา มันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะเนี่ยโอ้ย
สายลุยต้องช่วยเหลือตัวเอง
นี่เราเจอคนทิ้งขยะอีกแล้ว
ลำบากพอสมควรเลย
โอ๊ยรองเท้าติด นี่
เออ ไป
คนทำตัวมักง่ายนี่นะ ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์มาให้เราเที่ยว เก็บนะท่านผู้ชม แต่จริงๆมันเยอะกว่านี้นะ ไม่ได้เอาถุงขึ้นมา สำหรับเขาพระนะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองกลับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็ ทางไม่ลำบากนะคะ ขึ้นมาง่าย โอเค
หากเราเปรียบบนถนนเป็นเส้นทางเดินของชีวิต ซึ่งบางครั้งเราอาจไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นเช่นไร ฉะนั้นความสุขเล็กๆระหว่างการเดินทางนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหมาย